ก็กราบสวัสดีพบกับผม Taeauto RacingThailand นะครับวันนี้นะครับผมก็จะไปเที่ยวเกาะเสม็ดนะครับผมแต่วันนี้นะครับไม่ได้ขี่รถไปนะ เดี๋ยวเราจะขี่รถไปจอดที่ขนส่งนะครับผมก็คือเหมาจอดนะครับ3วันนะครับเราจะไปกัน3วัน2คืนนะฮะนี่กระเป๋าเราใบเดียวเลย นี่นะ เราไปกันชิวๆนะฮะเดี๋ยวโอเคครับเดี๋ยวเราออกเดินทางกันนะครับ ก็ตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่สถานีขนส่งเอกมัยนะครับตอนนี้ก็มาจอดรถนะครับตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะเดินไปตรงจุดนู้นนะครับ ตอนนี้ซื้อตั๋วมาไว้แล้วนะซื้อตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะฮะ ซื้อทั้งตั๋วไปและตั๋วกลับนะครับผม นี่ครับสถานีขนส่งเอกมัยเป็นแบบนี้เลยนะครับ ก็จะจอดรถแบบเหมาจอดนะครับผมจอด3วันนะประมาณ220บาทตกวันละ80บาทนะครับ ประมาณนี้ ก็ครับตอนนี้เราก็อยู่ตรงท่ารถแล้วนะฮะรอที่ชานชาลาที่9นะครับเชิดเชยทัวร์นะครับ นี่แล้วเอากระเป๋ามาแค่ใบเดียวนะ <laughs> ก็รวมของหมดเลยใช่ปะ อันนี้ผมก็ซื้อข้าวมานะครับนี่ครับ แล้วก็เอาไว้กินแล้วก็มีแก้วใบหนึ่งนะฮะ ซื้อน้ำแข็งใส่ที่เซเว่น เวลาก็ประมาณ 8:40 นะครับอยู่บนรถแล้วนะครับรถจะออกเดินทางประมาณ9โมงนะครับ ระวังรถตัว ก็เก็บตอนนี้ก็ถึงเกาะเสม็ดนะครับตอนนี้มารับรถนะครับผม ก็โอเคตอนนี้เราก็กำลังขับรถเข้าที่พักนะครับผมก็รับรถมาแล้ว ก็รถก็เราข้ามเกาะมาใช่ไหมลงจากเรือเสร็จปุ๊บก็มารับรถได้เลยนะฮะใกล้ๆกันเลยเดินมาไม่ถึง100 เมตร แล้วก็ได้สกูปปี้นะตอนแรกมันมีให้เลือกสกูปปี้กับ แกนเฟลโนแต่ผมชอบ Honda ขี่สกูปปี้ด้วยสกูปปี้สีแดง ทางไหนก็ไม่รู้
ไม่ได้มาทางนี้แล้ว ไม่ร้าน
เอาละ เหรอ อ๋อแสดงว่านี่เรามาอีกฝั่งหนึ่งที่ตัวยังไม่เคยมาก็โอเคแล้ว
เห็นป้ายป้ายไป
ฮะ อ้าวก็ขี่เพลินเลยตัวไม่ได้เปิด Google เหรอ Google Map อะ
เขาบอกว่าตรงมาแล้วก็จะเห็นป้ายเองเขาบอก
มันก็ตรงมากับสุดแล้วนะ มันไกลขนาดนั้นเลยเหรอ กี่เมตรอะ
900
มันชื่อว่าอะไร
อ่าวกลางบีชรีสอร์ท
โอ้อ่าวกลาง
ดูร้านของฝั่งทางข้างหน้า
<laughs>
เข้าไปข้างในอ๋อนั่นไงเห็นแล้วป้ายที่ผู้หญิงคนนั้นมันขึ้นรถอยู่เสื้อสีแดง
อ๋อ มันก็มีหลายที่นะ
ตั้งใจ
กลางบี นี่เหรอ เขาเข้าทางไหน เข้าทางไหน
พี่เขาถามถูกแล้วค่ะแต่ว่าหนูไม่ได้แจ้งชื่อเล่นไปหนูแจ้งชื่อจริงไปค่ะ
ก็ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงที่พักแล้วเดี๋ยวเรากำลังจะเดิน เข้าที่พักนะครับเช็คอินเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้ <laughs> พื้นทางเข้าเป็นทรายเดี๋ยวก่อน หรือเปลี่ยนรองเท้านะครับไม่ทัน เดินเข้าไปแล้วนะครับตอนนี้ โอ้โห ติดหาดครับ น้ำใสมากตรงนี้ โอ้เป็นบ้านอย่างนี้นะครับบ้านหนึ่งหลังโอ้มีให้เลือกเยอะเลย อ๋อเป็นบ้านแฝดติดกัน วิวโอเคอยู่นะ โอเคเดี๋ยวเราไปกันต่อเข้าไปดูข้างในนะฮะ
ห้องคืนละ 1,300 นะคะ
ครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูไปกันต่อ โอ้เปิดแอร์ด้วยไปกันต่อเชิญครับ
อืม
ไปกันต่อ บายนี่นะครับเข้ามาด้านในแล้วนะครับผมนี่มีตู้เย็นด้วยแล้วก็มี เป็นเตียงครับเตียงขนาด กี่ฟุตวะตัว
อันนี้5 ฟุต
5 ฟุตเหรอ5 ฟุตนอนได้2คนโอเคแบบปกติแล้วก็มีเตียงเสริมด้วย
แล้วก็มีเตียง
เผื่อมากับเพื่อนหลายๆคนนะฮะมีกระจก มีแอร์ให้1เครื่องนะฮะเดี๋ยวคุณบุษบาคุณเปิดห้องน้ำมาให้ดูหน่อย
ได้ค่ะ อ๋อ
เปิดไฟด้วยสิ
เวลาเปิดเลยค่ะ
นี่นะครับมีโถฉี่โอ้มีอ่างล้างมือห้องอาบน้ำเป็นแบบนี้มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะฮะแล้วบันไดไว้ทำอะไรวะ ตกแต่งเหรอ
ตกแต่งภายใน
หรือว่า
interior
เอียงวะนะ อ๋อโถฉี่เป็นลายดอกซากุระนะ นี่เลย แล้วก็ วิวจะเห็นมีกระจกใสนะครับเห็นรอบข้างนะถือว่าห้องพักไม่ได้ใหญ่มากนะอันนี้ตกคืนเท่าไหร่ครับคุณบุษบาครับ
คืนละ1,300
คืนละ1,300ไม่รวมอาหารเช้า
ไม่รู้มั้ยไม่มีอาหารเช้า
ไม่มีอาหารเช้านะครับก็คือ
ได้รถ 1 คัน
แล้วเช็คอิน
ห้องละ 1,000เช็คอิน
กี่โมงถึงกี่โมงครับ
บ่าย 2
บ่าย 2แล้วก็เช็คเอาท์ก่อนเที่ยง
ใช่ค่ะ
มีมอเตอร์ไซค์ให้1คัน
ใช่ค่ะห้องคืนละ1,000แล้วก็ค่ามอเตอร์ไซค์300 บาท
แล้วเรามัดจำอะไรไหมต้องมีมัดจำอะไรไหมครับ
มัดจำ 500 บาท
มัดจำค่ากุญแจหรือว่าค่ามอเตอร์ไซค์ครับ
มัดจำค่าห้องเลยรวมกันเลย
มัดจำค่าห้อง ก็โอเคครับเรามาจุดแรกนะครับก็ที่หาดทรายแก้วนะครับ ใช่ปะ นี้เรามากินมื้อเที่ยงนะครับก๋วยเตี๋ยวไก่ เป็นเกี๊ยวด้วย โอเคครับหลังจากกินข้าวเที่ยงนะตอนนี้บ่าย 3:21ละก็เรามาเดินที่หาดพร้าวต่อนะครับผมคือที่นี่มันมีหลายหาดมาก มีเกือบ10อ่ะใช่ไหมตัว แต่หาดทรายแก้วใหญ่กว่านะ ตรงนี้มีรีสอร์ทที่พักนะครับสวยงามตรงนี้ ให้ดูวิวนะ นี่โอ้โห ทรายอย่างสวยนะฮะ เดินลงทางไหนเอ่ยเนี่ยหาดพร้าวหาดพร้าว อยากเดินไปดูตรงนู้นอะตรงสะพานอะ ตรงนี้เป็นที่เดินหาดมีโขดหินเฉยๆจะถ่ายรูปเหรอ
ได้
ได้ตรงนี้ตรงนี้
ไปเดินดูโอ้เขา
นี่คือแมวหาด แมวหาดแมวหาด แมวหาดแมวหาด แมวหาดโอ้ไปกินน้ำมาแน่เลยเนี่ย เปียกๆเนี่ย กินข้าวยังเอ็งอ้วนจังเลยเนี่ยฮะ
เอ้ยอย่าแรงเนี่ยมันเดี๋ยวมันตก
เอ๊ะเขาดูอยู่
ดูอยู่แต่ตัวทางความแล้วนี่กูไม่ถ่ายพออย่าแรงมันอันตรายพอไม่เอาไม่เอา ไม่เอา
เอ๊ะเดี๋ยวดูให้
มันลื่นถ้ามันลื่นแล้วหัวทิ่มเลยนะ
เฮ้ยเอาแล้วก็จับดีๆดิ
ไม่ไหวเด็กนี่นี่ ถ้ามันตรงก็จะไม่ว่าไม่ตรง
บนขี้บนขี้บน
ไม้จะ
ก็โอเคครับตอนนี้เรามาดูฝั่งพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกนะครับมันมีสองฝั่งนะ แล้วก็เกาะตรงนู้นนะครับเป็นเกาะจันทร์นะครับ แล้วก็เป็นทางยาวให้เดินไป แต่ว่าไม่ไกลมากแค่สุดตรงนู้นนะ ก็สามารถมาเดินชมวิวถ่ายรูปเล่นกันได้นะ จะเดินอ้อมทำไมวะเนี่ย <laughs> อ๋อถ่ายรูปลมเย็นดีนะครับ ตรงนี้ นี่ดูวิวซะก่อน สวย ใช้ได้ได้แดดร้อนนะครับแต่ว่ามีลมเรื่อยๆ ก็ทั้งร้อน แต่ก็ร้อนอยู่ดี จีเว่เล่นน้ำไหมครับวันนี้มาอันนี้ขี่รถมาสุดทางแล้วเนาะ สุดทางของเกาะเสม็ดแล้วใช่ไหม นี่คือสุดทางแล้วนะ ระยะทางประมาณ7เกือบ8 กิโลอ่ะ จากจุดเริ่มต้นตรง หาดทรายแก้วนะฮะ จนมาสุดขอบตรงนี้ ไปแล้ว โอ้ ว้าว ก็ครับตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านพลอยทะเลนะครับวันนี้เรามา ทานอาหารนะครับ ข้างนอกบ้านนะครับ ก็วันนี้เห็นว่ามีควงกระบองไฟประมาณ2 ทุ่มนะอันนี้เราก็เลยมา นั่งกินข้าวที่นี่เลยตอนแรกกะว่าจะกินที่อื่นถ้าไม่มีควงนะแต่เขาบอกว่ามีทุกวันนะครับผม ประมาณ2 ทุ่มนะครับเดี๋ยวก็มากินข้าวที่นี่เลยนะก็สั่ง ผัดผงกะหรี่นะครับปลาหมึกผัดผงกะหรี่ไข่เค็มนะครับแล้วก็ต้มยำรวมมิตรนะครับผมแล้วก็ข้าวเปล่านะครับแล้วก็อีกเมนูหนึ่งยังไม่มานะฮะทอดมันปลานะครับ ก็รสชาติใช้ได้ครับน่าทานอยู่นะฮะ นี่บรรยากาศรอบๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ ตอนแรกคนไม่เยอะนะตอนนี้คนเยอะแล้วนะวันนี้ ครั้งที่แล้วตรงมานี่คนไม่เยอะเนาะ ไม่เยอะเลย ครับ หันมาหน่อย วิดีโอ แค่มีเธอ ชื่อเพลงอะไรอ่ะ เอ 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 ก็สวัสดียามเช้านะครับผมตอนนี้เราก็อยู่ที่อ่าวพร้าวนะครับผมก็ตื่นเช้ามาอาบน้ำนะแต่ยังไม่ได้กินข้าวนะแต่แล้วเราก็มาเปลี่ยนชุดว่ายน้ำนะ นี่ชุดว่ายน้ำ นี่ มาเราจะมาถ่ายรูปเล่นน้ำกันก่อนนะฮะเดี๋ยวเราไปหาข้าวเช้ากินกัน เล่นไปเล่นไปเล่นไป เด็กน้อย
เหมือนกับเราลอยเองได้ มันลอยได้ไหมวะ มันลอยเองได้อยู่นะ อารมณ์อยู่เฉยๆมันลอยเองได้อยู่
ไหนว่ายดูหน่อยว่ายดูหน่อย ไม่ว่ายอะ
นี่คือว่ายน้ำ
ว่ายน้ำว่ายน้ำ เดินสวยๆเดินสวยๆ เดินมาสวยๆ ไม่มีปลา
ไม่มีปลา
ปลาชอบไปอยู่ตรงนู้นปลา โอเคครับตอนนี้เวลาก็มา 11:40 นะครับเราก็มาพักเที่ยงกินข้าวนะครับยังไม่เที่ยงแหละประมาณ 11 โมงนี่ครับอันนี้ผัดมาม่าขี้เมาทะเลปะหรืออะไรสักอย่างอ่ะอันนี้ข้าวผัดปูแล้วก็นี่ นะครับผัดผักบุ้งไฟแดงนะครับ นี่ครับร้าน 君のきっときっと希望やきっときっときっとよ希望希望きっとがりでてけよ君はきっときっといいのき
ค่ะ เอา อันนี้ นี่ก็คือ
ก็วันนี้วันที่2นะครับมาชมพระอาทิตย์ตกดินนะครับวันแรกมานะครับแต่ว่าไม่ได้มาชมนะครับ เนี่ยพระอาทิตย์กำลังจะตกดินเลย
สวยมาก
ตอนนี้กี่โมงนะตัว
ตอนนี้เหรอคะ
18นะ อากาศเย็นมากครับไม่ร้อนแล้วครับมันเย็นแล้วนะฮะนี่ฮะแล้วเรามานั่งแบบ สุดโขดหินเลย ด้านหน้านี้เลยนะฮะมีคนนะครับเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่มีนะคนเต็มไปหมดเลย ก็มารอดูพระอาทิตย์ตกกันนะครับ นี่ครับ วิว
สาวน้อยไปทำอะไรอ่ะนั่งฟังค่ะ
ไปแล้ว
นี่ไงมีอเมซอนอยู่ข้างหลังพอดีเป๊ะเลยอ่ะ ไม่ใช่แค่ถ่าย
กินด้วยกันอร่อยแต่ก็หมด